ก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่การรับชมช่อง YouTube แทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ ก็วันนี้มา พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาดูรถแมคโครขุดดินเช่นเคยนะครับ ใส่หกล้อนะครับวันนี้ แต่ตอนนี้ต้อง ทำทางขึ้นทางลงก่อนนะครับ ก็วันนี้น่าจะวิ่งด้วยกัน 5 คันนะครับ ก็บ่อนี้เคยมาเอา ดินปีที่แล้วนะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เออใช่ใช่นะครับ ปีที่แล้วนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ก็มาเอาตอนนั้นก็จะเข้าหน้าฝนพอดีนะครับ ช่วงซื้อหกล้อคันสีม่วงคันที่สองมาใหม่นะครับ บ่อนี้เป็นบ่อดินทรายนะครับทุกคน ก็ตอนนี้กำลังทำ ทางขึ้นนะครับ แถวนี้เขาจะปลูกยางพารากันเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวขยับออกนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้รถดั้มมาสามคันนะครับ สามคันนะครับทุกคน ก็มีสายเหล็กรั่วสายหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่มีเวลาได้ซ่อมนะครับ แต่ก็ไม่รั่วแรงนะครับ พอทำงานได้นะครับ เดี๋ยวเข้าบ้านเก็บ ก็คันนี้นะครับ ก่อนโรงงานนะครับ ซ่อมบำรุงรักษาหมดไป 40,000 นะครับ เกือบ 50,000 นะครับ ก็ดูแลกันนะครับ ดูแลเขาไปนะครับ รถจากใช้งานมาเยอะนะครับ อันนี้เป็นผ้าใบนะครับ อยู่ตรงปลายอาร์มนะครับ ตรงบุ้งกี๋นะครับ บางคนจะสงสัยนะครับ หรือว่าถามนะว่าทำไว้ทำไมนะครับ ประโยชน์ก็คือ กันดินนะครับ ไปโดนจระบีที่สลักบุ้งกี๋นะครับ แล้วก็กระดูกหมานะครับ นี่คือประโยชน์ของเขานะครับ ก็จะทำให้การสึกหรอของจระบีน้อยลงนะครับ นี่คือประโยชน์
แล้วมองขึ้นทางดำน่ะ เอาไป ครับ ไปจากรถเนี่ยแล้วจัง ขอมา ขอ
ครับ
จักสองสามคนเลยเด้อ โอ้ย มันได้พ้นหรอกครับ มันได้ของดีมา ได้ของห้างมาเขา
ห้างกว่าเก่า
เรียกแล่นรถ ว่าเขาแล่น 250 เล่นแต่หัวรถละมึงอะ
วิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
พักเถอะฮะในป่า